คลิปนี้เรามาสุขกับการกินกันที่ร้านข้าวต้มกอซุนฮวด กอซุนฮวดเป็นร้านข้าวต้มเก่าแก่ดั้งเดิมย่านฝั่งธน ตั้งอยู่ที่ปากซอยตากสิน สามสิบสี่ หรือที่คนแถวนั้นเรียกว่าซอยโกบอ เปิดทุกวันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นค่ะ เมนูให้เลือกเยอะเลย วันนี้เราสั่งผัดใบปอค่ะ ผัดใบปอที่นี่อร่อยมากๆเลย อีกเมนูหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดนะคะ ก็คือยำกั้งค่ะ กั้งสดแซ่บมากพริกกระเทียมเยอะเลยค่ะ เมนูนี้เต้าหู้ทรงเครื่อง น่ากินสุดๆเลยค่ะ เต้าหู้เขาจะทอดมากรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ให้กุ้งตัวโตๆ อีกเมนูหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดนะคะ ก็คือหมูกรอบทอดพริกเกลือ กินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ต่อกันด้วยไส้พะโล้ทอด เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวเกรียบ ทอดมาได้กรอบกำลังดี น้ำจิ้มอร่อยด้วยค่ะ ใครชอบกินน้ำซุป แนะนำซุปเยื่อไผ่ รสชาติดีเลย น้ำซุปอร่อยมากๆ เสิร์ฟมาร้อนๆคล่องคอเลยค่ะ มาร้านข้าวต้มแล้วต้องมีเมนูนี้ค่ะ ผัดหอยลาย อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ที่ร้านกอซุนฮวด มาได้บ่อยๆ เพราะมีอีกหลายเมนูที่อยากสั่งเลยค่ะ การจอดรถก็สะดวกนะคะ มีที่จอดรถหลังร้าน ใครชอบกินข้าวต้ม ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ มาสุขกับการกินกันที่ร้านกอซุนฮวด สวัสดีค่ะ